สำหรับค่ายสมาธิกับธรรมชาติจัดขึ้นณวัดถ้ำเขาวงจังหวัดนครราชสีมา ให้กับตัวแทนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 4 สถาบันได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ โดยทีมงานมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะส่งเสริมให้นักศึกษาได้ฝึกฝนตนเอง ผ่านกิจกรรมและบทฝึกการทำงานเป็นทีม พร้อมทั้งได้พักกายพักใจท่ามกลางธรรมชาติ อีกทั้งยังได้เรียนรู้การฝึกใจ ซึ่งสามารถนำไปฝึกฝนตนเองได้ต่อไป โดยระหว่างที่เข้าค่ายนะคะ น้องๆนักศึกษาได้ทำกิจกรรมมากมาย อาทิกิจกรรมสานสัมพันธ์ รับฟังโอวาทจากพระอาจารย์ สวดมนต์ทำวัดเย็น ฟังธรรมะ จุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และบายศรีสู่ขวัญ นอกจากนี้นะคะยังได้ร่วมกันตักบาตร นั่งสมาธิ ร่วมกิจกรรมจากใจพี่สู่ใจน้องเป็นต้น โดยบรรยากาศในค่ายนะคะก็เต็มไปด้วยความสงบสุขท่ามกลางธรรมชาติ ทำให้น้องๆได้สัมผัสธรรมะผ่านการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง พร้อมกันนี้ยังสนุกกับการเรียนรู้เรื่องความดีสากล และฟังธรรมจากพระอาจารย์ ได้ซึมซับธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้ใจสงบสุข เกิดความพร้อมที่จะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อฝึกฝนตนเองให้เป็นทั้งคนเก่งและดี ซึ่งจะนำพาให้สังคมประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปค่ะ